สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะในช่วงสุดท้ายกับคืนนี้ที่ประเทศไทยค่ะต้องย้อนกลับไปถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของ
ครับ
นอกระบบเข้ามาในส่วนของในระบบ ที่ว่าในเรื่องของการสมทบเงินร่วมกันกับรัฐบาลตรงนี้เนี่ยมันมีทั้งในส่วนของบำเหน็จบำนาญตรงนี้อาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับ คือเอ่อในแง่ของประกันสังคมเนี่ยนะฮะก็มีมีสองแบบ
ค่ะ อืม
ครับ
ให้พี่น้องเนี่ยเลือกเอานะฮะ
อืม
อันนี้จะไม่เหมือนกับแรงงานที่อยู่ในระบบที่เขากำหนดเลยว่าต้องเป็นกี่ร้อยบาทสี่ร้อยกว่าบาทแต่ว่านอกระบบเนี่ยเราเชิญพวกแม่ค้าแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาถามว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกเราเนี่ยสู้ไหวแค่ไหน
อืม
อืม
เงินเนี่ย สองร้อยแปดสิบไหวไหมต่อเดือนเขาบอกเขาไม่ไหวหรอก
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเราก็ถามแล้วแล้วไหวแค่ไหนเขาบอกถ้าสักร้อยสองร้อยเนี่ยเขาพอไหวต่อเดือนนะฮะ
อืมค่ะ
ถ้าร้อยสองร้อยพอไหวเนี่ยเราก็ให้นักคณิตศาสตร์ประกันสังคมเนี่ยเขาคำนวณดูนะฮะว่า สิทธิ์ที่เขาจะได้เนี่ยสักขนาดไหนแล้วเราก็ถามถามชาวบ้านนะฮะว่าสิ่งที่ท่านอยากจะได้มากที่สุดเลยเนี่ยเอาเงี้ย หนึ่งร้อยบาทเนี่ยท่านอยากได้ได้อะไรมากที่สุด
ครับ
เขาบอกอยากจะได้ก็คือเวลาเข้าไปนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยได้เงินชดเชยเป็นรายวัน
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาไปนอนอยู่ สี่ห้า วันนะออกมาไม่มีเงินแล้ว
ค่ะ
อืม
ต้องไปกู้นอกระบบมาลงทุนใช่ไหมฮะตอนบอกเขาเขาอยากจะได้นะฮะก็โอเคใส่เลยถ้านอนตั้งแต่หนึ่งคืนขึ้นไปให้วันละสองร้อยบาท
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับสองอยากได้อะไรอีกเขาบอกว่าอยากจะได้ทุพพลภาพ ถ้าเขาเกิดทำงานไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็ให้เดือนละ หนึ่งพัน บาทสิบห้าปี
อืม
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
สามอยากได้อะไรเขาบอกเสียชีวิตก็ให้ สองหมื่น บาท
อืมค่ะ
นะฮะ อันนี้คือสำหรับคนที่จ่ายเจ็ดสิบบาทและรัฐบาลอุดหนุนให้สามสิบบาทนะฮะนี่เรียกว่าแบบร้อยบาทไอ้แบบที่สองร้อยห้าสิบบาทนี่คือพี่น้องก็จ่ายหนึ่งร้อยบาทรัฐบาลจ่ายห้าสิบบาท
ค่ะ รัฐบาล
ครับ
ค่ะ
ไอ้สามอย่างแรกเนี่ยได้ส่วนที่สี่ที่เขาจะได้เนี่ยก็คือเมื่อเขาอายุครบหกสิบปีเขาจะได้เงินก้อนหนึ่งเรียกว่าเงินบำเหน็จ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นะฮะอันนี้อันนี้ถ้าเขายอมเสียหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยหกสิบปีเนี่ยจะได้ที่รัฐบาลเขาจ่ายให้ห้าสิบบาทเนี่ยจะกลายไปเป็นเงินบำเหน็จของเขา
ครับ
บวกกับไอ้เงินที่เขาจ่ายไปร้อยบาทแล้วบางทีเขาใช้เนี่ยไม่หมด
ค่ะ
เขาก็จะ ประกันสังคมเขาก็จะเอาไปลงทุน ลงทุนซื้อหลักทรัพย์ไปซื้อกองทุนอะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะ
นะฮะ
ก็จะมาเป็นดอกเบี้ยประมาณเนี่ยอย่างน้อยๆก็สัก สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้เงินก้อนหนึ่งเมื่ออายุหกสิบ
อืม
แต่ถ้าพี่น้องเนี่ย รออีกนิดหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคาดว่าจะมีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมาเนี่ยนะฮะชื่อว่ากฎหมายเงินออมแห่งชาตินะครับพี่น้องก็ไปไปไปลงทุนตรงนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
จ่ายร้อยบาทต่อเดือน รัฐบาลก็จะออกให้อีกร้อยบาท
ค่ะ
ครับ
นะครับจ่ายไปจนถึงอายุหกสิบปีเนี่ยนะครับพี่น้องก็จะได้เงินเนี่ยเอ่อเป็นรายเดือนอันนี้เรียกว่าเงินบำนาญ
นะฮะ
ค่ะ
นะเพราะถ้าพี่น้องเนี่ยออมเงินเนี่ย สองร้อยบาทต่อเดือน ลงในประกันสังคมสักหนึ่งร้อยบาทสมมตินะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปลงในเงินออมสำหรับบำนาญอีกหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
อ่า
อืม
ท่านพอท่านอายุหกสิบเนี่ยท่านหกสิบปั๊บพอวันเกิดท่านเนี่ยท่านได้เงินมาก้อนหนึ่ง
ได้เงินก้อน ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นท่านก็จะได้เงินเป็นรายเดือนทุกเดือน
ครับ
อืม
เนี่ยฮะ
อืม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็น เป็นคนละส่วนกัน
ใช่ครับกฎหมายคนละฉบับกันครับแต่ท่านสามารถจะเป็นสมาชิกได้ทั้งสองสองกองทุนเนี่ยฮะ
สำหรับสองส่วนนี้อืม ค่ะ ในส่วนของออมแห่งชาตินี่จำเป็นต้องนอกระบบอย่างเดียวไหมคะ
เอ่อ นอกคืออย่างเงี้ยคนอยู่ในระบบเขาไม่อยากได้หรอก
อืม
เพราะอย่าง
เพราะมันได้มากกว่าใช่ไหม
เพราะมันได้มากกว่าอย่างผมเป็นข้าราชการอะไร
มันได้มากกว่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อืม
หรือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเขาก็ได้ก้อนใหญ่
ค่ะ
อ่า
ตำรวจทหารเขาก็ได้
อืม
พนักงานเอกชนเขาก็มีแ
ค่ะ
อ่า
ต่พวกไม่มีเนี่ยคือพวกนอกระบบ
เงินระบบค่ะ
อ่า
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนอื่นจะไปไหมเขาก็ไม่เอาเพราะว่าเขาบอกเขาได้มากกว่าอยู่แล้วเรื่องอะไรเขาจะไปเอา
อืม
ครับ
อาจารย์เขายังสงสัยตรงนี้ที่บอกว่าใช้ไม่หมดแล้วจะกลับมาเป็นเงินก้อนก็คือเหมือนกับว่าทุกครั้งอย่างสมมุติถ้าหนูอยู่นอกระบบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วไปรักษาพยาบาล เงินชดเชยที่ได้นี่คือเอามาจากเงินที่เรา จ่ายไปใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่เป็นเงินที่เหมือนกับพวกประกันสังคมที่เป็นบริษัทปกติ
ใช่ครับใช่ครับ คืออย่างนี้ฮะทุกวันเนี่ยเวลาที่คนคนนอกระบบเนี่ยเขาป่วยเนี่ยเขาก็จะได้สามสิบบาทรักษาทุกโรคอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้พอเขานอนเนี่ยเขาจะได้อีกสองร้อยบาทต่อวัน
อ๋อค่ะ
นะฮะถ้าเขาจ่ายเนี่ยเดือนละสมมตินะฮะเดือนละหนึ่งร้อยบาทปีนึงก็คือจ่าย
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาท
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเขาไปป่วยสักหกวัน
ค่ะ
เขาก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย
ก็ได้คือพันสอง
แล้ว
อืม
แต่ถ้าเกินเจ็ดวัน
เกินเจ็ดวันก็ก็
ก็จะได้แค่พันสองเท่าที่เราจ่าย
ก็ยังได้อีก
ก็ยังได้อีกใช่ไหมคะ
ได้ปีหนึ่งเนี่ยได้สักยี่สิบวันไม่เกินยี่สิบวันื
อ ม ก็จะกำหนดว่าไม่เกินเท่าไหร่
นะฮะ ใช่ครับสมมติว่าเขาป่วย
ค่ะ
ยี่สิบวันเนี่ยเขาก็จะได้เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ สี่พัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่มันจะมีคนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ป่วยเลย
ครับ
ค่ะ
แข็งแรงมากเลยเรี่ยวแรงดีอะไรเงี้ยไอ้เงินมันก็จะเหลือโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ไอ้เงินตรงนี้ฮะที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ลงทุน
อืม
ซื้อพันธบัตรซื้ออะไรแล้วมันก็จะเป็นดอกเบี้ย
ค่ะ
ซึ่งเมื่อท่านอายุหกสิบปีเนี่ยก็จะมีเงินตรงนี้เหลือสำหรับเป็นเงินบำเหน็จ
อืม
ครับ
ค่ะ
คือเงินที่นอกจากรัฐบาลให้ห้าสิบบาทต่อเดือนแล้วมันยังบวกอีกประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วหลังจากนี้ช่วงนี้ในเรื่องของการเมืองเองก็สั่นคลอนอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ ไอ้ตรงนี้เนี่ย
จะยุบสภาจะอะไรเนี่ย
มันจะยังอยู่ไหมคะ เราจะมั่นใจได้แค่ไหนเมื่อเราลงทุนเราร่วมไปละไปเป็นอยู่ในประกันสังคมและแล้วมันจะไม่ล้มกลางคันหรือเปล่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมตรงนี้มันจะมีอะไรที่ประกันให้กับประชาชน
สมมติ เลือกกันมาแล้ว อาจจะมีการเปลี่ยน เรื่องของพรรคที่จะมาเป็นรัฐบาลแบบนี้
คืออย่างนี้ครับถ้าหากว่ารัฐบาลประกาศเป็นกฤษฎีกาทันซึ่งคงจะประกาศไม่กี่วันนี่
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าโชคดีเนี่ยสามารถที่จะแก้เป็นพรบได้ทัน
อืม
ภายใน สองสาม เดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จบแล้ว
อืม
คือถ้าเป็นกฎหมายออกมาเนี่ยถ้าให้เวลารัฐบาลเขาอีกสักสองสามเดือนนะเขาออกเป็นกฎหมายแน่นอน
ค่ะ
ครับ
อืม
และคราวนี้เนี่ยทุกคนก็ก็เป็นสิทธิ์แล้วฮะอันนี้ถือเป็นสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่ทุกคนจะได้
สิทธิตามรัฐธรรมนูญไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ หรือว่าอย่างถ้าหากว่าเราเปลี่ยนไอ้ป้ายสีดำของของวินมอเตอร์ไซค์เป็นป้ายเหลืองเนี่ย
ค่ะ
ใครจะกลับมาเปลี่ยนเขาไปกลับเป็นป้ายดำไม่ได้แล้วนะเพราะเขาป้ายเหลืองอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ถูกไหมครับ
แบบเดียวกับรถตู้ใช่ไหมครับพอเปลี่ยนเป็น
อืม
ใช่ครับ
แบบถูกถูกกฎหมายแล้วก็ก็ก็ให้ถูกไป
คุณไปเก็บตังค์เขาไม่ได้แต่ถ้า
อ่า
อืม
คุณคุณถูกใครที่จะมาเก็บตังค์ก็โทรมาแจ้งกันแล้วกัน
อืม
อ่าฮะอืม
นะฮะอันนี้ท่านผบตรท่านก็จะรับผิดชอบ
อืม
อืม
แสดงว่าหน่วยงานที่จะพร้อมที่จะเริ่มปฏิบัติการมันก็มี
ตอนนี้ตำรวจตำรวจเริ่มทำไปแล้วฮะ
รองรับอยู่แล้วหมดแล้ว อ่าฮะ
ธนาคารเนี่ยเขาก็เริ่มทำคือทุกหน่วยงานเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มทำหมดแล้วกทมกทมนะฮะ
ครับ
เพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยหัวหน้าหน่วยงานทุกฝ่ายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทมท่าน รัฐมนตรีมหาดไทยที่ท่านจะต้องทำทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่า ทุกหน่วยงานนะประมาณสามสิบหน่วยงานเนี่ยเขารับรู้หมดแล้วล่ะฮะเพราะเขา
ครับ
ค่ะ
ส่งตัวแทนเข้ามา
อืม
แล้วตอนนี้เขาก็เตรียมทำแล้วล่ะฮะในทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าโดยทางราชการเนี่ยเราจะเริ่มทำกันจริงๆเนี่ยวันที่สิบแปด
อืม
มกราคมนะฮะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเขาเริ่มทำหมดแล้วเพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่มานั่งรอวันที่สิบแปดไอ้สิบแปดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เฉยๆ
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ แหมอาจารย์พูดถึง